รถทำไมถึงติดจังครับ อันนี้เขาเรียกถนนอะไรครับผม ฮะ ถนนอะไร
ถนนลาดยางครับ
นี่มึงเล่นมุกกับกูแล้วเหรอฮะ
<laughs>
เขาเรียกชื่อถนนมันชื่ออะไร
ชื่อ รามเกียรติ์
รามเกียรติ์
ครับ
มึงเล่นอีกแล้วเหรอเนี่ย ฮะ
ใช่ครับ
มึงคิดว่าขำไหม
ไม่ขำหรอกครับแต่
แล้วเล่นทำไม
พอฟังได้
ไม่ขำพายเครียดอีก ไม่หาแล้วพายกู สมองเบลอไปหมด
<laughs>
ถนนรามอินทรานะครับช่วงสนามมวยลุมพินี หลักสีบางเขน นะครับรถมันติดมากเลยนะครับ นี่ อันนี้ขาเข้านะครับ อย่าเอานิ้วเข้านะมันอักเสบ <laughs> อันนี้คือน้องชายผมก็หนึ่งชัยโยนะครับ ทำไมถึงชื่อหนึ่งชัยโยนะครับเพราะว่าเคยเห็นไหมอึ่งอะ เวลามันโดนน้ำร้อนลวกมันจะยื่นแขนยื่นขาเหยียดชัยโย ตัวเขาก็เหมือนอึ่งเหมือนกบเหมือนเขียด นะครับระวังนะครับรถ มาแรงไม่ยอมเบรกเลยนะครับมันไม่เบรกไม่อะไรเลยไม่มีน้ำจิตน้ำใจระวังนะครับเนี่ยเห็นไหม น่ากลัว คนไทยเนาะ ไม่ให้ด้วย ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้เลย นะครับนี่แหละคนไทยนะครับ เบรกนิดเบรกหน่อยไม่ให้เลยนะครับให้แล้วนะครับไปใครให้ก็มีน้ำใจนะครับ ขอขอบพระคุณที่ให้นะครับ รู้ว่ารถเขาเปิดไฟตีไฟเลี้ยวมาเนี่ยมึงก็ควรชะลอบ้าง ถ้าชะลอมาได้ก็เกิดเทศก็ได้ ใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> มึงนี่อะไรก็ใช่หมดมึงไม่ขัดกูเลยเหรอ
ครับครับ
มึงอย่าบอกนะว่าไม่สกปรกเลยไม่ขัด
ก็ผมสะอาดไม่ขัดเลย
น่าเห็นไหมเล่นให้มันยากซะงั้นบอกไม่สกปรกก็พอแล้ว มันทำไมอ่ะหม้อสกปรกยังต้องขัดเลยมึงต้องพูดอย่างนี้ <laughs> นะครับ อันนี้เราก็จะ คว่ำทางหลักสี่ใช่ไหม ข้ามสะพานนะครับ ใครจะมาแถวหลักสี่นะครับรถติดแถวไหนก็ติดครับในกรุงเทพเนี่ยติดหมด ใช่ไหม
ถ้าติดไม่ติดก็ไปไม่ได้
ไม่ใช่สตาร์ทติดนะครับหมายถึงว่ารถติดอ่ะ มันไปไม่ได้มันแงะ ตอนนี้โล่งแล้วเริ่มโล่งแล้ว
ถ้ารถไม่ติดก็ไปซ่อม
เฮ้ยลงไปเล่นข้างล่างไปดูกูขับเอง
<laughs>
มุก50 บาท5 บาท10 บาท นี่นะครับ แถวนี้ก็เป็น ชุมชนคนกันเอง ตะวันพลบค่ำแล้วนะครับ เราก็จะไปเรื่อยๆ เดี๋ยวนี้คนเราน่ะพอมีเงินมีทองเขาก็ไปซื้อที่อยู่บ้านนอกปลูกบ้านอยู่บ้านนอกแล้ว เพราะไม่ต้องเข้ากรุงเทพก็ได้ คนที่เรียนมาจบปริญญาตรี เขาสามารถทำงานอยู่ที่บ้านได้เพราะว่าออนไลน์มันถึงกันหมดสมัยนี้นะ ไม่ต้องนั่งรถ นอกจากงานข้าราชการเท่านั้นถึงจะต้องนั่งรถไปที่สำนักงานข้าราชการคนที่ทำงานเอกชนเนี่ยเขารับงานไปทำที่บ้านแล้ว นี่ครับสถานีสนามมวยลุมพินีนะครับอยู่ตรงนี้เอง <laughs> นี่ไหมลุมพินี วันนี้วันอาทิตย์มวยชกเปล่าไม่ชกเว้ยโอ้โหสนามใหญ่มาก
ลุมเมียไม่มีเหรอ
<laughs> นี่นะครับอย่าไปได้ไปฟังเสียงนกเสียงกาครับเพราะว่ามันพูดอะไรก็ไม่รู้มันไม่
ไม่ใช่สนามมวยลุมมีลุมเมีย
นะครับมันพูดเพ้อเจ้อมันไม่ใช่มุกหรือคำเสียของ นะครับ ก็ไปอยู่ต่างจังหวัดกันก็อยากให้ทุกท่านนะครับว่า ไม่ต้องเดินทางไปที่สำนักงานที่เราจะทำงาน อันนี้พูดถึงบริษัทเอกชนนะ เขาสามารถเอาออนไลน์มาได้นะครับทำงานที่บ้านแล้วก็ส่งงานไปส่งงานไปอาทิตย์หนึ่งไปที่สำนักงานทีหนึ่งเพื่อไปตรวจสอบที่เราทำทางคอมเนี่ยทำทางบ้านเนี่ยมันตรงกับ กระดาษที่เราทำปริ้นเข้าไปตรงนั้นไหมเนี่ยนานๆเข้าไปทีไปตรวจสอบแล้วก็รับงานมาทำที่บ้านเหมือนเดิม ไม่ต้องเดินทางไม่ต้องเสียค่ารถไม่ต้องเสีย นั่งรถเมล์รถ แท็กซี่อะไรทั้งสิ้น แต่ใครที่ทำงานข้าราชการเนี่ยต้องไปที่สำนักงานทุกวัน นะครับ เพราะฉะนั้น ทำงานเอกชนก็โอเคแล้วแต่จังหวะใครจะได้งานอะไรเนี่ย ก็สู้ชีวิตกันไปครับปากกัดตีนถีบ ตั้งแต่รุ่นเราจะลูกรุ่นรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนโหลเหลนอะไรเนี่ยเราต้องต่อไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะตายคนอื่นต้องสืบเนื่องต่อแทนกันไป นะครับใช่ไหมคุณหนึ่ง ตกลงใช่หรือไม่ใช่มึงน่าจะใช่อะไรไงมึงตอบมั่นใจหน่อยดิ ใช่ไหม
น่าจะตกลงนะตกลงที่ใช่
เมื่อเช้ากูให้มึงกินมันเทศมึงไหว้มันทำไมมันเทศ
Enter คืออะไร
กูถามมึงว่าอะไรเมื่อกี้เนี่ย
Enter ครับ ใช่ไง
กูถามคนละเรื่องกันเลยเมื่อเช้ากูให้มึงกินมันเทศมึงไหว้มันเทศทำไม
อ๋อ โอ้ขนาดพระยังไหว้เนี่ยทำไมมันเทศผมจะไหว้ไม่ได้เนี่ย
ก็บุกแค่นี้มึงไม่เล่นมึงไป enter อะไรมึงทะลุอะไรกูถามคนละเรื่องกับมึง
เพราะว่าเมื่อกี้ถามว่าใช่ไม่ใช่เหรอใช่หรือ
ให้มึงให้จบเรื่องหนึ่งก่อนดิ
ไม่ใช่เมื่อกี้ถามว่าใช่หรือเปล่าใช่ไหม
กูไม่เล่นนะนั้นกูมันเทศไปแล้ว
ก็ enter มันเทศแล้วเหรอ
เล่นกับมึงเนี่ยมันไม่เฉลียวเลย
อะไร
มันต้องมีศาสตร์ดิไม่มีศาสตร์เลยอ่ะ
มันอาจจะเชียร์มา
นี่นะครับ ตึกสูง อยากให้ท่านดูตึกสูง บางท่านอาจจะด่าผมนะครับดูทำเหี้ยอะไรกูเคยเห็นมาก่อนแล้ว อยากให้ดูอีกครับ <laughs> พอ